สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องครับได้เป็นแกงขี้เหล็กใส่หนังแล้วก็ใส่ไข่มดแดงครับพี่น้องเอ้าเว้าหลายอย่างครับพี่น้องอย่าจังเลยครับมาแซ่บๆบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทางไกลทางไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับคือเก่าครับพี่น้องข้าวเหนียวกองใหญ่ๆครับนึ่งแล้วใหม่ๆเลยครับพี่น้องข้าวเหนียวมาที่ตัวพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่หนังแล้วก็ใส่เป็นไข่มดแดงพี่น้องอุ้ยมีแต่ไข่ตรงๆพี่น้องอืมป๊าดอายความร้อนพี่น้องอายข้าวอู้อืมอืมอืมป๊าดคำข้าวแต่ละคำพี่น้องสองสามคำอิ่มอืมใส่กับอีตัวอืมอืมกินกับข้าวร้อนๆโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องแกงขี้เหล็กกับแกงแบบใหม่ๆเลยครับร้อนใส่กันอื้อบ่าวต้อมกินบ่กี่คำพี่น้องเบิ่งคำข้าวบ่าวต้อมสามสี่คำอิ่มครับโอ้อืมอืม สุดคำยังไงพี่น้อง อืม แซ่บคักขนาดพี่น้อง หน้าเพิ่นแกงให้กินครับ อืม ไข่มดแดงแตกในปาก อืมฟินครับ โอ้โหบ่ไหวพี่น้องข้าวฮ้อนหลาย อืม เข้าบ่ายแกงขี้เหล็กพี่น้อง อืมอืม อืม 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 แซ่บคักขนาดพี่น้องเมนูนี้ แกงขี้เหล็กใส่หนัง แล้วก็ใส่ไข่มดแดงเข้ากันคักขนาดพี่น้อง ครับถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพหมู่หม่ำจะได้กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับถ้าไผมาคลิปนะครับฝากกดไลค์แชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ